สวัสดีค่ะ Pitchanon Farm นะคะ เป็นสมาชิกของกลุ่มเลี้ยงไก่บ้านประดู่หางดำอำเภอพนมไพรค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ยังเปิดให้พี่ๆชาวเกษตรกรนะคะ หรือว่า พี่ๆที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่พื้นเมือง เลี้ยงไก่บ้านนะคะ สายพันธุ์ประดู่หางดำมข55เราก็ยังเปิดให้เข้าชมฟรีอยู่นะคะ ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไร สามารถเข้ามาสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ ฟาร์มตั้งอยู่บ้านหนองผือค่ะ ตำบลก้ามปู อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะคะ ทางฟาร์มของเราจะให้ดูกระบวนการเลี้ยงทุกขั้นตอนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรือนอนุบาล โรงเรือนเลี้ยงขุนนะคะ แล้วก็สัดส่วนของการเก็บแกบต้องทำเป็นโรงเรือนยังไง เก็บ อาหารที่ได้มาตรฐานต้องเป็นแบบไหนนะคะ แล้วเราก็จะแนะนำถ้าเกิดว่าพี่ๆที่อยากเข้าร่วมเป็นสมาชิกเนี่ย เราก็จะพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเติบโตนะคะ เราก็ต้องการขยายตลาดค่ะ